ช่วงแรกแรกจะลาพักร้อนมาจีบหรือไง ไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไร เมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหม เพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินจากไป ถึงแม้จะเศร้าเสียใจแต่เตือนตัวเองยังไม่พรุ่งนี้แล้วมันจะผ่านมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานเธอให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินจาก
สวัสดีค่ะ everyone welcome to my channel THAIAUSSIE Travel นะคะวันนี้ก็เรามารับประทานอาหารกันที่ซุ้มส้มตำบ้านสวนนะคะ ก็เราก็จะมาทำรีวิววิวสวยๆของร้านบรรยากาศชิลๆให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ พิกัดก็จะตั้งอยู่ที่บ้านเพนะคะ จังหวัดระยองนะคะ ก็ร้านอาหารตรงนี้ก็เปิดมานานมากแล้วค่ะ น่าจะหลายปีแล้วค่ะ ช่วงโควิดหรือช่วงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ปิดนะคะ เขาเปิดให้บริการตลอดนะคะ ตอนนี้เขาก็จะเปิดสาขาเพิ่มอีกร้านหนึ่งก็คือปิ้งย่างข้างนานะคะ เป็นคาเฟ่แล้วก็ตอนเย็นก็จะเปิดเป็นแบบบุฟเฟ่พวกหมูปิ้งย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราทานอาหารที่ร้านอิ่ม แล้วเราก็จะไปต่อที่กาแฟข้างนาของเขานะคะ ปิ้งย่างกาแฟข้างนานะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ให้ทำรีวิวร้านให้บรรยากาศชิลๆให้ดูชิลๆไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรีวิวอาหารให้ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าหน้าตาอาหารของที่ร้านเขาน่าทานไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิวอาหารของที่ร้านส้มตำซุ้มบ้านสวนให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก่อนอื่นลีโอก่อนเลย ทักทายหน่อยพี่เหมียว
ใช่
Where are you come from? <laughs>
รังสิต
รังสิต Bangkok นะคะ วันนี้เรามีสาวสวยจาก Bangkok มาเยี่ยมเยียนนะคะ Where you from?
I come from Tapong.
ตะพง
Yeah, Mayrum, Mayrum Palm Beach, huh?
นัดฝรั่งเหรอ นัดฝรั่ง Aussie เหรอคะ
Yeah, I got Aussie. Huh?
What you drink?
I have Aussie girlfriend.
What you drink?
Huh? Nah,
Water.
yes, soda. And soda now.
Soda. โอเค
สายไหม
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 บอกตะโพ
But I'm from Tapong.
บอกตะโพ
น้ำ จิ้ม
And uh, Queen from Australia.
เดี๋ยว
ฟอร์มทุกที่หนูอะ
She's fifty fifty now, huh?
Catfish เนี่ยมัน
Ah, catfish.
อย่าปลาดุก โอเค
นะหมอ
โอเค
เขาด่าขอเล่า
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็รับประทานอาหารเที่ยงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จ่ายบิลไปก็วันนี้นะคะ มื้อเที่ยงของเราก็จะอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะ ราคาก็โอเคค่ะ ทานกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คนนะคะ ก็ราคานี้ก็โอเคค่ะกำลังดี เดี๋ยว next ต่อไปเราก็จะไปร้านคาเฟ่กลางนานะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวร้านให้เพื่อนๆดูนะคะ
On the line. Oh, yeah.
เขตโซนบริเวณนี้ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือริมนาบ้านเพนะคะ วิววิวดีมากนะคะ วิวกินลมชมทุ่งนะคะ แล้วก็ได้บรรยากาศทางภูเขาด้วยนะคะ Good view on the mountain นะคะ นี่เลยค่ะ มีเวลาก็มาเช็คอินนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือริมนาบ้านเพ
Find it. For you, right? Okay. Just know, yeah. Live there. In the middle, so nice. But for me, like, yeah.
ระเบียงกว้างๆหน่อยระเบียงกว้างเผื่อเล่นตัว
เผื่อเล่นตัวได้วิ่งไล่จับเหมือนหนังอินเดียใช่ไหม หูฝ่าจะได้แต่ละทีนี่แบบโห เหงื่อเหงื่อออกช่อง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 หว่างขาเลย
Mate, how to buy.
นั่นเป็นทุบายมาก
That's sway, huh? And have back backdrop a palm tree, a big tree.
วิวบริเวณนะคะ ก่อนที่เราจะเดินไปถึงร้านข้างนากาแฟนะคะ แล้วก็กินลมชมวิวไปชิลๆนะคะ อ่ะเด็กเทพเด็กเมืองนะคะ วันนี้เรามาเสพบรรยากาศธรรมชาตินะคะ nature nature นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถของปิ้งย่างข้างนานะคะ แล้วก็ริมนาคาเฟ่นะคะ แต่ตอนนี้เราก็ได้ดื่มแค่กาแฟนะคะ เพราะว่าตอนเย็นก็คือเขาจะเปิดเป็นหมูกระทะบุฟเฟ่เลยตรงนี้ค่ะพี่ คือฟิน แล้วก็ลูกค้าเขาจะเยอะมาก เขามีกุ้งแม่น้ำด้วยนะ กุ้งหัวโต คือในในราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากินบ่อย <laughs> เขาก็จะเป็นเจ้าของเครือญาติกันนะคะ ที่กับร้านซุ้มส้มตำบ้านสวนนะคะ ไปเดินเข้าไป ริมนาคาเฟ่ เดิน welcome move on move on โอเค
อ่ะมาหันหน้าอย่างเงี้ย ไกลไหมป่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าก็พี่ไม่หลบอ่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ
อันนี้มันดอกจริงหรือดอกปลอม
ปลอมค่ะ แต่ขายแพงนะคะ หนูเคยถามอยู่เมื่อก่อน เออ อันนี้กาแฟตรงนี้ใช่ไหมคะ กาแฟตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเคไซมอนก็ได้เล็บ ก็ได้ อันนี้ปิ้งย่าง อันนี้ข้างนา บ้านเพ ไปกินกินร้านนู้นมาแล้วก็เดินย่อยมานี่ เอาอย่าเอสเปรสโซ่ black coffee คาปูชิโน่ ลาเต้ แตงโมปั่น ปังปิ้ง โอวัลติน มะพร้าวปั่นนมสด สับปะรดเหรอ ปังเย็น You not listen ใช่ไหม What about everything they have แตงโมปั่น ปังปิ้ง ปังปิ้ง โอวัลติน มะพร้าวปั่นนมสด ปังเย็น ปังเย็นลาวายิงมะพร้าวปั่น โอเค มะพร้าวปั่นนมสด แล้วก็นี่เมนูอ่ะ พี่ต้ามาดู พี่ต้าดื่มอะไรอืมอะไรคะ สตรอเบอรี่ปั่น น่าจะเป็นขวดนะ น่าจะไม่ใช่มีสด วิวสวย ค่ะ ใช่ บรรยากาศฟินมากนะคะ ว่างๆแวะมานะคะ ริมนากาแฟนะคะ แล้วก็ปิ้งย่างข้างนานะคะ บรรยากาศฟิน ทุ่งนา ทุ่งหญ้านะคะ แล้วก็ภูเขานะคะ มองแล้วสบายตามาก ตรงนี้ก็สามารถลงเดินเข้าไปเซลฟี่ได้นะคะ ตรงนี้ พิกัดก็อยู่ที่บ้านเพนะคะ ระยองนะคะ มาง่ายเลยค่ะ แค่ปักหมุดบ้านนากาแฟนะคะ หรือไม่ก็ปักหมุดปิ้งย่างข้างนานะคะ เราก็จะเจอนะคะ ง่ายมาก easy easy รีวิวก่อนพี่ จุดบริการเจลล้างมือนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เลยค่ะ บรรยากาศของปิ้งย่างข้างนานะคะ มีใจก็ตามมาไม่มาก็ตามใจ โอเค คอนเซปต์อันนี้ก็ toilet นะคะ ห้องน้ำนะคะ วันนี้เราก็มารีวิวแบบเบาๆ นิดๆหน่อยๆนะคะ นี่คือบรรยากาศข้างในนะคะ แล้วก็นี่บรรยากาศซุ้มข้างนอกนะคะสำหรับลูกค้านั่งนั่งรับประทานปิ้งย่างหมูกระทะนะคะ โอเค บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงกลางวัน ตอนนี้ก็พนักงานนะคะ หน่วยบริการเขาก็จัดเตรียมพร้อมไว้เป็นตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นก็จะเริ่มเปิดให้บริการก็ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ นี่เลยซุ้มข้างหน้านะคะ ฝั่งนี้ โอเคค่ะ แล้วแต่เลือกนั่งเลือกแบบลมชมวิวได้ตามสบายเลยนะคะ พิกัดก็ค่ะบ้านเพนะคะ จังหวัดระยอง มาง่ายๆมาก เช็คอินได้ที่ปิ้งย่างข้างนานะคะ แล้วก็ริมนากาแฟนะคะ นี่เลยไซมอน you see that buffalo?
Mm.
They have buffalo, yeah?
Why, mate?
Yeah, you walk in there.
Why? I,
Yeah, I know.
I said yeah.
Yeah, you see บรรยากาศชิลๆ Next time we come sit here, okay? Inside better. If not rain, I think it's good, perfect อะนี่เลยบรรยากาศข้างนานะคะ บรรยากาศชิลมากไซมอน you see there? They have บึง we call บึง เนี่ย น่าจะมีปลานะคะ กระท่อมน้อยปลายนา ดูสิคะ feel แบบได้บรรยากาศแบบฟินมากเลย เราไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะคะ โซนนี้ได้เลยบรรยากาศแบบสุดๆโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็รับประทานอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ที่ร้านซุ้มส้มตำบ้านสวนนะคะ ตอนนี้เราก็มาต่อกันที่ร้านริมนากาแฟนะคะ ซึ่งจะเป็นร้านเดียวกันกับเจ้าของซุ้มส้มตำบ้านสวนนะคะ แล้วก็หมูปิ้งย่างข้างนานะคะ จะเป็นเจ้าเดียวกันนะคะ เครือญาติกันนะคะ ก็พิกัดก็จะอยู่กันที่เดียวกันนะคะ ก็ยังไงก็เพื่อนๆ เวลาหิวนึกอะไรไม่ออกก็มาเช็คอินกันที่ร้านได้เลยนะคะ ปิ้งย่างข้างนาค่ะ โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะวิดีโอของเราวันนี้นะคะ เราทำสั้นๆนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากบ้านเราเลยร้านอาหารนะคะ ก็ถ้าถูกอกถูกใจหรือชอบไลฟ์สไตล์การกินการเที่ยวของเรานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ THAIAUSSIE Travel ค่ะ See you next video นะคะ บ๊ายบาย สาวแบงคอกกลัวแดดเหรอคะ
หลบแดด อยากจะลอยอยู่ในโลกเลยค่ะ
อือฮะ โอเคปะแต่เราก็เดินกลับ